โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ผม RebirthX เช่นเคยคำพูดเปิดคลิปอันนี้ค่อนข้างที่จะคิดถึงและคลิปนี้หลายๆคนก็อาจจะชอบก็กดไลค์ให้ด้วยคือคลิปเนี่ยผมก็จะมาแจกอ่า resource pack shader ที่ผมใช้ใช้อะไรบ้างตั้งค่ายังไงหรือว่า mod ที่ผมใช้ว่ามี mod ตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยก็จะมาแจกนะคลิปนี้ก็จะ real ๆอัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผม cut ชนแล้วก็จบเลยไม่ตัดอะไรเยอะแล้วที่จะต้องมาเปิดคลิปหน้านี้ก็คือคือผมย้อนเวอร์ชันมาด้วยแหละเนี่ยเอ่อนี่ปกติผมเล่นละ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสิบ คือผมจะต้องย้อนทำคลิปไงเพราะ mod ล่าสุดกับ mod ตอนนี้มันไม่เหมือนกันแน่นอนว่าผมก็ทำการ Copy โลกมานะก็จะทดสอบโลกให้ดูโดยการใช้โลกหลักนี่แหละแต่ว่าเป็นโลกหลักที่ Copy มาโอเคไปเลยดีกว่า I know what I am doing ไป let's go อืมเมาส์ช้าใช้ได้แป๊บหนึ่งอ่าโอเคเมาส์ปกติเนี่ยเวลาย้อนเวอร์ชันไปเวอร์ชันมาอะไรที่ใส่อยู่มันจะหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม game mode เลยนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็เคลียร์ของมาเลยไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วอย่างแรกที่เราจะเห็นได้เลยก็คือมันมืดมากไม่เกี่ยวทำไมมันมืดจังวะ Weather clear อ่ะฮะ time set set day อันนี้หมอกหนาไอ้หมอกหนานี่จะเป็น mod นะผมลืมถอดออกปกติผมจะไม่ใส่ละซึ่งอันนี้ก็หมอกหนาจะไม่เกี่ยวมันจะเพิ่มแบบบรรยากาศเฉยๆซึ่งปิดได้ไหมอ่าปิดได้โอเคอ่าโอเคปิดแล้วกันเนาะผมจะมาเริ่มรีวิวจากอะไรที่น้อยๆก่อนแล้วกันนะอย่างเช่น Texture Pack ว่า Texture Pack ผมใช้อะไรบ้างอ่าผมเปิดให้ดูเลยคงไม่ได้เซ็นเซอร์อะไรหรอกเพราะว่าแจกอะเออไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกแต่ว่าหาโลกเอาเองนะผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ให้เพราะขี้เกียจอะไหนๆผมแจกแล้วคุณก็หาเองสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งอืมอ่ะเอาที่ใช้ก่อนเอาที่ใช้เนี่ยอธิบายรายอันเลยนะอันบนนี่ก็คือของผมเองอันนี้คือพวก ยู ไอ ต่างๆเนี่ยที่เป็นสีม่วงคืออะไรพวกนี้เลยเนี่ยที่เป็นสีม่วงเผื่อมองไม่ออกก็คืออะไรนะก็คือ ยู ไอ สีม่วงเมื่อกี้เอาออกก็เป็นสีขาวอันที่สองเนี่ยโทเทมแน่นอนไม่บอกก็รู้อันนี้ก็เป็นไฟพระเพลิงนะมันค่อนข้างที่จะสวยดีปกติผมลองดูจากหลายๆเจ้าแล้วแต่ว่าอันนี้มันแบบผมชอบดิอืมมันสวยอะใบไม้เหมือนกันเลยใบไม้ตามจริงผมก็มีหลายเจ้าปกติมันจะมีเจ้าหนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวไม่รู้ว่าลบไปแล้วหรือยังนะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ลบก็จะเปิดให้ดูโอเคลบไปแล้วใบไม้ของเจ้านี้มันก็จะเป็นเนี่ยมันจะเป็นฟุ้งอย่างเงี้ยฟุ้งคนละอย่างที่เรารู้จักกันอันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบก็เอาไปใช้ตามก็ได้อันต่อมาเนี่ยบล็อกดินบล็อกดินที่เป็นบล็อกดินแบบเอ่อเต็มก้อนเลยเนี่ยอันเนี้ยผมจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามแบบตามความเบื่อซึ่งผมก็จะใช้สลับกันไปกับอันนี้นี่บล็อกดินที่มันเป็นบล็อกหญ้าอย่างนี้ผมใส่ให้ดูอ่าเราจำแบบนี้ก่อนนะมันจะเป็นก้อนเขียวๆทั้งนี้ทั้งหมดเลยกับอีกอันหนึ่งที่ผมจะชอบใช้เหมือนกันเวลาแบบอยากเปลี่ยนอ่ะมันก็จะเป็นบล็อกดินบล็อกหญ้าที่แบบ มันต่ำลง นี่ถ้าเป็นดินแบบทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบบล็อกเต็มมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่เป็นผู้เล่นเก่าได้แหละมั้ง เวลาแบบเมื่อก่อนมันจะมี OptiFine ไง มันจะปรับให้มีปรับหญ้าอยู่ แบบเป็นฟ้าแฟนซีอะไรเงี้ย ผมเลยชินจาก OptiFine เมื่อก่อนที่จะเป็นบล็อกหญ้าแบบบล็อกเต็มอย่างเงี้ย ชอบแบบนี้มากกว่านะ ต่อไปเนี่ยก็ Face Animation ก็เป็นพวกแบบมอนอะมอนแบบเอ่อมอนที่แบบ มีแอนิเมชันอะท่าทางการเดินที่แบบไม่ใช่ของ Minecraft อะอย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะมีแบบ smooth smooth อะไรแบบนี้เออต้องอธิบายเยอะ ต่อไปก็คือ low ไฟก็คือติดไฟแล้วไฟมันไม่บังหน้าจอ แต่ว่ามันก็มันแค่ ต่ำลงอะทดลองให้ดูแล้วกัน เห็นปะดูดิมันต่ำแค่นิดเดียวเองเนี่ย ส่วนอันนี้ อันนี้ผมค่อนข้างที่ชอบ Redstone Twig เนี่ย แล้วก็อธิบายสองอันล่างเลยกันนะอ่ะสองอันล่างมันไม่ต้องโชว์ก็ได้ ก็คือแร่มีขอบ กับบล็อก เอ่อทรายกับ gravel ที่มันสามารถเป็นทรายน่าสงสัยอะเออมันจะมีขอบเหมือนกัน ก็คือเหมือนแร่เลย แต่ Redstone Twig เนี่ยผมชอบมันจะเป็นแบบมันเป็นรวมๆอะตัวอย่างเช่น Redstone ข้างล่างตรงนี้นะ ผมพามาดู อะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะมีเลขบอกว่าไฟกระแสออกมาตอนนี้หนึ่งหรือว่ามันเกี่ยวกับวงจรนี้อาจจะมี bug bug นิดหน่อยก็ I don't care เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยมีเลขหนึ่งเป็นบอกเป็นเกี่ยวกับไอ้พวก redstone นะนะหรืออาจจะเป็น piston อย่างเงี้ยก็จะแบบสามารถดูจากข้างหลังได้ว่ามันเป็น sticky หรือเปล่า แยกได้โดยที่แบบไม่ต้องไปดูข้างหน้าว่าเป็นไอ้นั่นแบบเหนียวหรือเปล่า โดยเฉพาะอันเนี้ยผมค่อนข้างที่จะชอบคือบล็อกคอนกรีตเนี่ยเนี่ยบล็อกสีขาวอย่างเงี้ย เห็นปะ มันจะมีขอบของมันเองอะขอบแต่ละบล็อกอะคือมันไม่ได้เรียบไปเลย ผมชอบคอนกรีตมากคอนกรีตสวยดี อันเนี้ยเด daylight sensor มีเลขศูนย์บอก อะไรอย่างงี้ก็ใครสาย redstone ก็น่าจะชอบ อันนี้ไงไหนๆก็ลงมาแล้วเนี่ย อันนี้คือพวกแร่เออดีว่ะทำอันนี้ไว้ พามาดูบล็อก <laughs> อ่าเนี่ยพวกแร่มันจะมีขอบ ส่วนเนี่ยกายน่าไอ้ทรายน่าสงสัยก็จะกับ gravel ก็จะมีขอบเวลาดูจะได้แบบแยก ได้รวดเร็ว งั้นเดี๋ยวอยู่แถวนี้เป็นหลักแล้วกัน ส่วนไอ้พวก สาม ดี ตรงเนี้ยคือผมเพิ่งลงมา อันนี้คือไม่เกี่ยวเมื่อก่อนไม่เคยใช้เลย ตอนนี้ก็ไม่เคยใช้ คือผมโหลดมาแล้วคือไปลากไฟล์จากของเจ้าอื่นมา เออนั่นแหละไม่มีอะไร <laughs> แต่ใครดูที่ผมเลื่อนอย่างนี้แล้วสนใจอะไรก็เอาได้เลย เอ้ยอันนี้ผมก็บางทีก็ใช้นะในคลิปก็สวยดี ส่วนที่เหลือเท่าที่เลื่อนดูเนี่ยไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไร เอ้ยนี่มีมีอันนี้มีอันนี้ ก็คือถือไอเทมเล็ก อ่ะผมใส่ให้ดูแล้วกัน อันที่ผมชอบใส่ แล้วก็แอนิเมชันอะไรอีกอันหนึ่งนะวะ เอ่อ อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็ต้องเรียงอย่างนี้ เออเนี่ย แต่พอ เปลี่ยนไอ้ใส่ไอ้แอนิเมชันแล้วใช่ปะ ไอ้ขอบแร่เนี่ยหายไปละ เพราะว่ามันซ้อนกัน ไอ้พวกการเรียงอย่างเงี้ย เราต้องเรียงให้เป็นด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ขอบแร่เนี่ย ไอ้แอนิเมชันผมคิดว่าอาจจะต้องย้ายลงมาไว้ตรงนี้ น่าจะเหมาะสมสุดก็คือล่างสุดตรงนี้เลย อ่า เรียบร้อย ขอบก็ยังอยู่ เมื่อกี้ผมใส่เห็นว่าแอนิเมชันก็จะเป็นเห็นไหม pickaxe อย่างเงี้ย มีเสียงแดงขยับอะไรเงี้ยก็เท่ดี แล้วก็เนี่ยก็มีหลายอย่างอะที่มันขยับ ก็เพิ่มให้มันขยับ ตอนถือของเล็กมันก็ก็เล็กอะเมื่อกี้ที่ผมถือให้ดู อย่างเช่นอ่ะผมถือดาบอะไรอย่างงี้อ่ะถือดาบ แล้วก็ถือ totem totem texture bug ด้วย ก็ปกติมันจะเป็นมันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> บางคน บางคนที่เป็นตัวละครโอเค แต่ว่า ช่างมัน อันนี้ก็จะแบบถือดาบเล็กเออ อันนี้ก็ผมใส่ใส่ถอดๆได้ไอ้ถือเล็กแหละ บางทีก็อยากดูอันใหญ่ๆเวลาดูสวยกว่า ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับโหมด texture pack ก็น่าจะครบละ เดี๋ยวเราไปที่ shader shader เนี่ยใช้ไม่กี่ตัว แต่ตอนนี้ทั้งหมดมีหลายตัว แต่ว่าใช้ไม่กี่ตัว ตัวหลักที่แบบใช้เล่นนะ เอาไว้ใช้เล่นก็คือเนี่ย complementary ของอ่าห้าจุดหก ห้าจุดหก น่าจะล่าสุดเลยแหละ อ่า อันนี้คือของ ห้าจุดหก ที่ผมตั้งค่ามาแล้ว เอ่อ อันนี้มันจะมีก้อนเมฆจาก mod ที่เป็นก้อนเมฆก้อนนี้ด้วย มันปิดได้นะ เป็นไงวะ อ่า เปลี่ยนเป็นวานิลา ร้อยปิด shader ที่ผมตั้งค่าเนี่ย ให้ดูแบบไวๆแล้วกัน อ่ะ หน้านี้เป็นอย่างนี้ หน้านี้เป็นอย่างนี้ พอดเอานะ อันนี้อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อ่า เมล่า อันนี้ ก็อันนี้ อันนี้จะเป็นอันหลักที่เอาไว้ใช้เล่น ส่วนบางอัน อันนี้ก็อาจจะมีเอาไว้ถ่ายพวกภาพอะไรให้มันสวยๆ อันนี้ก็จะแลดูสวยกว่าในอีกแบบหนึ่ง แต่พวก setting ของอันนี้อาจจะอาจจะไม่ได้โชว์ มีมีแค่นี้แหละ ก็เปิดเปิดอันหลักแค่นี้ ส่วนเวลาใช้ replay ก็จะ ใช้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ setting ตามที่ต้องการนะ หลักผมโชว์ให้ดูแล้วว่าตั้งอะไรบ้าง shader อืม shader ครบแล้วปะ shader ครบไปละ ต่อไปน่าจะเป็น mod mod เนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะยาว เพราะ mod ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่า mod ที่ผมใช้มันจะไม่เปลี่ยนตัวเกมมาเท่าไหร่มากหรอก mod อันแรกเนี่ยเป็น mod ไว้สร้างบ้านนะ ก็ผมใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าเอามาใช้พวกแบบอะไรเงี้ยเนี่ย แขนไกลอย่างเงี้ยทุบบล็อกถึงอะใช่ปะ หรือว่าเอามาเป็นเป็นแบบ no clip เวลาสร้างบ้านเปิด no clip ข้างบนปุ๊บแล้วก็บิน เวลาสร้างบ้านจะได้แบบบางบางทีมันต้องเปลี่ยนไอ้นี่ spectator แล้วก็ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนกลับไปมาเงี้ยมันน่ารำคาญ ผมก็เป็นอันเดียวเลยแล้วก็ทุบสร้างบ้านได้เลย แล้วก็สามารถเพิ่มความ ความเร็วในการบินตรงนี้ได้ ประหยัดการเดินทางนะ ก็คงไม่ได้สอนหมดอะเอาเท่าที่ ลองไปกดๆกันดูอันต่อมาเนี่ยก็คือ Optimize อันที่สาม Beacon นะ มันเป็นการวาง Beacon แบบรวดเร็วเพื่อประหยัดเวลา อ่าตัวอย่างเช่นผมต่อเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วผมก็วาง beacon หลังจากนั้นให้เรากดนั่งแล้วก็เอาบล็อกที่เราอยากจะวางคลิกใส่เข้าไป ก็เต็มให้เองง่ายมาก แต่ว่าบล็อกเราบล็อกเราที่เราต้องเอามามันก็ต้องพอด้วยเหมือนกันนะ เวลาจะเอาออกก็นั่งเหมือนกันแล้วก็กดทุบ แค่นั้นเลย ย้ายได้ ไวมาก อันต่อมาก้อนเมฆอันนี้ไม่มีอะไร เปิดปิดได้ตามใจชอบคาเพชรนี่ก็จะเป็นพวกแบบคำสั่ง command ที่แบบมันจะมีเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็ไปศึกษากันเอง ผมอันนี้ไม่เก่งไง mod carry อันนี้ผมไม่ได้ใส่แล้ว แต่ว่าผมเปิดมาทำไมก็ไม่รู้ แต่อธิบายด้วยก็ดี แต่ปกติผมไม่ใช้นะ ไม่ใช้แล้วแบบไม่ใช้เลยอ่ะ คือ mod อุ้ม ส่วนอันนี้ก็คือ ติ๊กถูกอ๋อเป็นติ๊กดาวให้โลก ติ๊กดาวให้โลกคืออันนี้เนี่ยติ๊กดาวข้างหน้า พอโลกไหนที่มันมีดาวแล้วอะเวลาเรากดอย่างเงี้ยปุ่ม delete มันจะล็อก แต่พอกดโลกไหนที่ไม่มีดาวอะมันจะกดปุ่ม delete ได้คือเอาไว้กันลบโลกใช้ tracker เนี่ยอันนี้คือหาของ diamond อ้าวเพชรไม่มีเลยเหรอ อ่าเอ่อ อ่าแท่ง blaze อะแท่ง blaze อ่า ประมาณนี้ ของมันน่าจะ bug มั้ง ไม่ใช่ว่าผมไม่มี diamond หรอก อัปเดตเวอร์ชันมา เอ้ย ไม่ใช่ ถอยหลังมา อันนี้ก็เป็น อี พี มันรวมเป็นกลุ่มก้อนอันเดียวอะลดความ lag เฉยๆไม่ต้องโชว์ก็ได้ช่างมัน อันนี้บล็อกต่อกันไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้เอ่อเป็นพวกแบบเต็มจอ Windows Full Screen อะไรพวกเนี้ย ปกติ Minecraft จะไม่มีอันนี้เอ่อแก้ lag ใบไม้ อันนี้ Deepslate Tweak อันนี้ค่อนข้างที่จะดีหลายคนถามมา เปิด game mode ก่อนเออเราเอา Netherite มาใช่ป่ะ แล้วก็ Enchant เป็น Efficiency สี่ อ่าผมวันนี้ออกมา มันต้องมี เอช ทู ด้วยป่ะพออ่ะ ย้ายมาวางตรงนี้ ให้มันอยู่ใน beacon ขั้นสี่จะบ้าแล้วมันตันขั้นห้า ลืมลืม <laughs> ไม่ได้ enchant <laughs> เออเนี่ย ไม่ได้ enchant บ่อย <laughs> ก็คือมันสามารถ one hit ได้เลยนะ เหมือนแบบโตนทั่วไป แต่ไม่รู้พอออกจากนอกเขตแล้วมันจะสามารถเร็วพอได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมมาลองดู อ่ะ เวลาหมดละ ไม่มีนะ ไม่มี เอช ทู โอเค ไม่ได้ต้องใช้ beacon ด้วยประมาณนี้ลองให้ดูละ ต่อไปคือเรื่องเสียงพวกหยดน้ำมันอะไร อันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องรีวิวก็ได้ Dynamic ก็เป็นพวก Boost เอฟ พี เอส นั่นแหละ อันนี้ก็ Boost เอฟ พี เอส เหมือนกัน อันนี้เกี่ยวกับ Texture Pack สองนะ อันนี้แนะนำให้โหลดค่อนข้างที่จำเป็น Energy ก็คือแก้แก้มอนเยอะ lag Extreme Sound อันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบ ก็คือตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะบินไปบ้านหลังนู้น ไม่ต้องตรงนี้ก็พอละอ่ะเนี่ยมันจะมีตัวไอ้พวก sniffer อย่างเงี้ยแล้วมันเสียงดังอ่ะเรากด E ใช่ป่ะแล้วก็นี่เราสามารถ mute เสียงมันได้นะ เสียงล้อมันคืออันไหนวะ happy เหรอเอาเป็นว่าผมไม่รู้ว่าเสียงไหนอ่ะ ผมตัวอย่างให้ดูเลย ปิดแม่งหมดเลย อ่าแค่นั้นแหละแค่เราปิดให้ถูกอันอ่ะเรารำคาญเสียงอะไรอ่ะเอาง่ายๆคือมันเหมาะมันเหมาะกับการที่แบบฟาร์มเรามีมอนเยอะ แล้วเราไม่อยากได้ยินเสียง ก็เอาไว้ปิดได้แต่ผมเปิดกลับก่อน ให้ยกตัวอย่างให้ดู ก็ลองไปปิดดูว่าอันไหนคือเสียงที่แบบคุณรำคาญอ่ะ อันต่อไปเป็นเอ่อ Fabric Shot สี่ เค นะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปให้แบบภาพมันชัด เพราะผมไม่ได้ใช้จอ โฟร์ เค ไง ก็เราก็สามารถตั้งได้นะเนี่ย ก็คืออันนี้ผมเปลี่ยนเป็น เอฟ เก้า ปกติ screenshot จะ เอฟ สอง ใช่ปะล่ะ เราก็แค่กด เอฟ เก้า แทน อันนี้ไม่มีอะไรมาก Falling Tree อันนี้ก็ตัดไม้ล้ม ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เป็น mod เสริมที่มันต้องใช้ควบคู่กัน Flashback อันนี้เป็น Replay Mod นะ Replay Mod ก็กดตรงนี้ได้เลย Start Record Fog อันนี้คือหมอกที่ผมเพิ่งปิดไป อันนี้ เอฟ พี เอส อันนี้ Free Cam Free Cam ก็กด เอฟ สี่ นะ กล้องก็ทะลุออกมาอะไรอย่างงี้ Free Look อันนี้เอ่อแล้วแต่คนชอบนะ ผมตั้งเป็น Alternate ก็คือมันจะดูอย่างนี้ได้ อ่า อะไรเงี้ย แกมมาก็แกมมาเพิ่มทรงเพิ่มแสงอะไรพวกนี้ อ่านะ Get it together เนี่ยนะ เป็นการที่แบบดูจากรูปก็คือเวลาบล็อกมันอยู่หล่นใกล้ๆกันอ่ะ มันก็จะเอามารวมเป็นอันเดียวเลย เพื่อแบบลดลดความ lag เวลาเราขุดถ้ำหรืออะไรใหญ่ๆอ่ะบล็อกมันก็จะ stack กันอยู่ที่จุดเดียวเลย อันนี้ก็เพิ่มให้ลื่นเหมือนเดิม Inventory Profile เนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกแบบจัดของในหีบอ่ะ อืม พวกจัดจัดของในหีบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย อย่างต่อมา ไอ อาร์ ไอ เอส นี่คือ shader อันนี้ก็คือ mod เสริมที่พ่วงมา อันนี้ก็คือ Dynamic Light ก็คือถือไฟสว่างไม่ต้องให้ดูก็รู้แล้วมั้ง <laughs> Lamedica อันนี้ก็คือเอ่อ blueprint อ่า blueprint เวลาแบบผมสร้างอีกโลกหนึ่งแล้วจะเอา blueprint อีกโลกหนึ่งมาใส่โลกนี้ แล้วจะได้สร้างตามได้ อันนี้ mod เอ่อพวก boost เอฟ เอฟ เหมือนกัน อันนี้คือพวกเอ่ออันนี้ mod เสียง mod เสียงแบบ เนี่ย เสียงของแบบบล็อกแต่ละชนิดอะ เออ เสียงอะไรพวกพวกหยิบของอะ ต่อไป Master Cutter นะ อันนี้ค่อนข้างที่จะชอบ Minecraft ควรที่จะนำมันเข้ามาเป็นอย่างยิ่งครับผม อยู่ไหนวะ Cutter นี่ แล้วผมเอา stone ขึ้นมาปุ๊บ แล้วผมเอา stone เนี้ยยัดเข้าไปได้เลยเห็นปะคือมันแปลไปได้หมดเลย ไม้ก็น่าจะได้เห็นปะคือแบบ really good มันประหยัดเวลาการสร้างแบบโคตรมากเลย Minecraft นี่คือของ Minecraft อยู่แล้ว Mini Hub อันนี้ต้องไปปรับเอาเอง มันมีให้ตั้งค่าข้างในเยอะมาก Mod Menu ก็คือเอาไว้ดู mod Model Fix ก็พวก Fix Model นั่นแหละ อันนี้ More Calling ช่วยให้ลื่นขึ้นเหมือนเดิม Mouse Tweak อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคลิกซ้ายค้าง เอ้ย คลิกขวาค้างแล้วรูดของได้ เอ้ย คลิกซ้ายหรือคลิกขวาไม่รู้ ผมเล่นเมาส์สลับแล้วผมพูดแล้วผมไม่รู้อะปกติเมาส์มันคลิกทางไหนวะ ของผมคลิกซ้ายอะเนี่ย เราสามารถคลิกซ้ายค้างแล้วก็รูดได้เลย ผมเอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะ ของผมมันคือคลิกซ้าย เนี่ย เออ คลิกซ้ายแล้วรูดได้เลย ก็นั่นแหละ เวลาเก็บก็เหมือนกัน รูดเก็บ ต่อไปก็เป็นเอ่อ no response warning นะ เป็นแบบเคยแบบใช้ texture pack ป่ะแล้วมันมีสีแดงอ่ะ เออ นั่นแหละ อันนี้คือมันจะเป็นลบสีแดง อันนี้คือ enchant แบบไม่ขึ้นแดงอ่ะ แล้ว Renov Animation นี่ก็เป็นแบบพวกมี animation ในการกินถือแผนที่แบบตามรูปที่เห็นเลย Optic จี ยู ไอ ก็เหมือนเป็นเป็นการใช้ Fabric ที่เอ่อมี Optifine อยู่ในตัว อธิบายยากอยู่เหมือนกัน Rain ก็ rain อะทำให้ฝนมันแลดูดีขึ้น อันนี้คือเก็บเกี่ยวผักได้เลย คือกดเก็บปุ๊บแล้วก็ปลูกเองอัตโนมัติ อันนี้ก็คือดู shulker box นะ ว่ามีของอะไรอยู่ใน shulker box อันนี้ก็ mod พ่วง อันนี้ mod เติม เอฟ พี เอส นี่ mod sound พ่วงมากับอันนั้น อันเดียวกันกับซาวก่อนหน้า อันนี้ Stackable อันนี้คนถามค่อนข้างเยอะ คนน่าจะรออันนี้อยู่ Stackable อันนี้ก็คือ stack ของชนิดได้ละ เก้าสิบเก้า อันนะ ไม่ใช่ เก้าสิบ เอ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ mod ปกติผมไม่แน่ใจว่ามันจุได้เท่าไหร่ แต่อันนี้ผมไปแก้ไฟล์ของเขาอีกทีหนึ่งให้มันจุได้ เก้าเก้าเก้า และอันเนี้ยปกติเขาน่าจะ สิบหก มั้ง เดี๋ยวผมก็จุให้มันได้ สามสิบสอง เป็นเหตุผลที่ทำไมของคุณโหลดมาตัวเดียวกับผม แล้วทำไมไม่เห็น เก้าเก้าเก้า คือผมแก้ไฟล์ของเขาอีกทีหนึ่งนั่นแหละ ของที่เขาให้มาจะไม่จุเยอะแบบผมนะ ตามนั้น อ่า อันนี้ Stat Effect Bar นี่ก็เอาไว้ดูหลอดเอฟเฟกนะ ว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะหมดตอนไหน เนี่ย มันก็จะมีหลอดขวาบนให้ดูเลยว่าใกล้หมดหรือยัง เพราะปกติเวลาเราจะดูว่าใกล้หมดก็คือต้องเปิดตัว E มาแล้วก็ดู แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเราดูขวาบนได้เลย อันนี้เป็น item frame นะ item frame ก็เป็น item frame ที่เราสามารถซ่อน item frame ได้ อย่างเช่นเราวางอย่างนี้ไปแล้วเรากดนั่งใช่ป่ะ กดนั่งแล้วคลิกซ้าย อ่ะเราก็สามารถเปิดปิดได้ตามใจชอบ อันนี้ mod พ่วง อันนี้ trade circling นะ อันนี้เป็นแบบเป็นการ retrade villager แบบรวดเร็ว villager เอาจริงถ้าแบบเอาส่วนตัวเลยนะ อันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโกง แต่ผมก็ชอบอยู่ดี เออ ถามว่าโกงไหมมันแลดูโกงอยู่ เนี่ย เราไม่ชอบปุ๊บเรากดรีอย่างนี้ได้เลย หรือจะหรือจะมีคีย์ลัดเหมือนกันนะ แต่ผมกดออกก็ได้ มันสามารถตั้งคีย์ลัดได้เหมือนกันนะแต่ลิงเอ้ยดีไหมเอ้ยไม่ดีเอ้ยรีแค่นั้นเลยทวิกโลอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็คือไฮมินิฮับเลยก่อนหน้า มันจะมีให้ตั้งค่าในอีกทีนึงแบบเยอะแยะเลยก็ไปหาดูเอาเวนไมเนอร์นะก็ขุดแร่อะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ คือ mod อะไรวะได้เป็น mod พ่วงกับหาของมั้ง World Playtime ก็ดูว่าโลกนั้นเล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว World Edit ก็ World Edit อะผมว่าน่าจะรู้จักกัน อันนี้ก็คือ mod แผนที่ที่เปิดแผนที่ อันนี้ mod ซูมก็ไม่น่ามีอะไรแล้ววะ mod ผมโชว์หมดแล้ว เหลือปุ่มเหรออ่ะผมบอกปุ่มแล้วกัน แต่อันนี้เอ่อไม่อยากตั้งปุ่มแบบผมก็ข้ามไปได้เลยหรือคลิปก็น่าจะจบแล้วมั้งถ้าให้เดานะ <laughs> แต่ว่าอันนี้จะเป็นปุ่มหลักที่ผมใช้บางคนอยากรู้ไง เมื่อก่อนผมเคยบอกไปแล้ว แต่ผมจะมาพูดอีกรอบกันว่าผมใช้ปุ่มยังไงนะ กระโดดเหมือนเดิมเลย นั่งปุ่มนั่งกับวิ่งก็คือสลับกัน ปุ่มนั่งผมจะอยู่ shift นะ เอ้ย ไม่ใช่ ปุ่มนั่งของผมคือ control ส่วนวิ่งเป็น shift แทน โจมตีเนี่ยของผมเป็นคลิกขวา ระหว่างบล็อกมันคลิกซ้าย เมาส์กลางของผมเป็นเลข ห้า ส่วนทิ้งของของผมเนี่ยเป็นตัว X แล้วช่องเก็บของข้างบนก็คือเรียงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเป็นช่องที่ห้าเนี่ยเป็นตัว F ช่องที่ หก คือตัว G เจ็ด Q R T สลับมือซ้ายก็คือเอ่อเมาส์ข้าง ส่วน เอฟ ห้า เอาไว้ดูเปลี่ยนมุมกล้องก็คือตัว V นี่แหละคือ setting หลักของผม ความเร็วเมาส์อยู่ประมาณเอ่อแปดร้อย ดี พี ไอ ในเกมน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้ผมเล่น หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ตอนนี้ผมเล่น หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ อยู่ ในเกมก็จะเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้น่าจะหมดแล้ว